Aloha สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกม PUBG Mobile เอ้าเต้นเต้นผิดท่าเหรอ เอาใหม่ห้าสี่สามสอง Aloha สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะ <laughs> กับเกม PUBG Mobile เออ มันต้องท่าแบบชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนอะไรอย่างงี้ปะโอเควันนี้เราก็มาคนเดียวแล้วเราก็จะไปคนเดียวนะคะ เอ่อหนานี้เขาเรียกว่าอะไรนะ อีเวนต์ เออ ไปคนเดียว โอเค let's go ดูซิว่าจะเตลิดเปิดเปิงขนาดไหน โอ้ มาได้ทุกคนนึกว่าจะไม่มีห้องเล่นซะแล้ว ถ้าเต้นนี่คือ ถ้าเต้นคือแบบเพลงลูกทุ่งนะ มันต้องเพลงลูกทุ่งมันจะเหมาะกับอันนี้มาก โอเค ขอต้อนรับทุกท่านสู่สายการบินไอติมลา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 มาวันนี้เรามาลุยอีเวนต์คนเดียว let's go อย่าไปกลัวดิครับ ปกติเราไม่ค่อยเล่นอีเวนต์นะคะ เพราะว่าตุยไวนะ โอ้โห
Oh my God!
งานทอดผ้าป่า งานทอดผ้าป่ามาแล้ว วิ่งครับ คือมันไม่ได้ปืนน่ะ แล้วมันไอ้นี่อ่ะ มันวิ่งแล้วมันแบบกระตุกแบบเขาเรียกมันหน่วง มีคนนะคะ มีคนลงนะ เมื่อกี้ แต่อะไรนะเมื่อกี้สไนโอ้โห คุณพระ แล้วมันวิ่งมันหน่วงหน่วงไงก็ไม่รู้นะ นี่อะไรอะอาหารเหรอ ชื่อชื่อ มีคนลงนะ อุ้ย อ๋อรถไอ้บ้า นี่มาคน เออ เมื่อกี้ไม่ทันได้สนุกเลย แล้วเหมือนตัวเราวิ่งช้ามาก เราวิ่งหาปืน ปืนไม่มีไงเมื่อกี้ โอ้คูณหกครับ เมื่อกี้เห็นสองคนอะ นี่คืออะไรอะวิของเหรอ เราจะตุยไหมโอเค เดี๋ยวกันนะ น่าจะอยู่ข้างในตึก ตึกใหญ่ กระตุกได้หน่อย ในแอนไปตรงนี้แอนจะแอนจะตุยไหมเนี่ย จะไปเอาของอะ โอ้โห กระตุก นี่คือตาแรกของวันนะ วันนี้ อุ๊ย ตกใจ ไม่เคยเล่นอีเวนต์แบบมาตรงนี้ อันนี้คืออะไร ต้องทำเสียงเหรอ ถึงจะเปิดได้เหรอ อ่า คุณพระ ยังไงล่ะ ไม่ใช่ โอ้โห ตายแน่นอน เออ เราทำอะไรกันอยู่ตอนนี้ <laughs> อยากได้ของอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่รอก่อน รอก่อน อ๋อ สีนี้เหรอ นี่ปะ ได้เลยครับ ได้เลยครับ ได้เลยครับเนี่ย ไปครับ ไปครับ หนีครับ อ๋อ มันเป็นไอ้ที่เป็นสีน้ำเงินไง เหมือนคนตรงนู้นนะ เดี๋ยวก่อน เหมือนคนอยู่ตรงนู้นคนหนึ่ง มันว่าตาฝาดอะ แต่แน่ แต่แน่นอนเลยคือสองคน แน่นอน คือเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนอะ เราจะไม่หนีนะ แต่กระสุนเราไม่มีอะดิ เรา เราเขาเรียกว่าเราถอยไปตั้งหลัก <laughs> เราไม่ได้หนี อ้าว ไปก่อนนะ ไปหากระสุนก่อน กระสุนไม่มี จ้าเอ๋มีใครอยู่หรือเปล่า ไม่มีคนลงตรงนี้ กระสุนเราไม่มีอ่ะ มีแต่ ยู เอ็ม พี เราน่าจะสู้เขาไม่ไหว จืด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  เก็บให้หมด เก็บให้หมด ขนาดนี้แล้วนะ ก็คงจะไม่ได้ ก็ต้อง ก็คงต้องเล่นนะ กระโดดลงไปจะตุยไหม น่าจะตุยแหละ <laughs> จืดจืดจืดไม่ใช่ลงไปนี่ปัง เขารออยู่นะ เขาคอยท่าอยู่ เออ ตั้งท่ารอคอย เอาลงทางไหนล่ะ เอาลงทางนี้อะ ชึบ ไม่ใช่อยู่แถวนี้นะ อานาก้าเลยนะจ๊ะ ครับ สโมกไม่มีอ่ะ มีคนอยู่หรือเปล่า ไป let's go โอเค เราจะบู๊ เราจะบู๊ให้ทุกคนดูละ เราจะไม่อิดออดโอเค อ่า ตรงนี้มี ตรงนี้มีนะจ๊ะ ในตึกนี้ อันนี้เขาใช้ยังไงอะ เดี๋ยว ไม่ได้กด ตายละ ปุ่มมันอยู่ใกล้กันอะ บ้าบอจัง ทำยังไงอะ ทำไม่ได้ โอเค เราไปยิงให้เขารู้ตัวด้วย เป็นไง เจ๋งปะ โคตรเก่งเลย เอาดิ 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 เข้ามา let's go มัน มันไปยังไงอ่ะ มันเล่นยังไงอ่ะ <laughs> เนี่ย อันเนี้ยมัน มันไปยังไง เดี๋ยวก่อน มันเล่นยังไงก่อน นี่คือตั้งไม่ได้ใช่ไหม มัน มันต้องตั้งยังไงถึงจะตั้งได้อะ โอ้โห ลำบากมาก บอกแล้วอย่าเล่นอีเวนต์ อย่าเล่นอีเวนต์นะ ก็เพราะอย่างนี้แหละ ไม่ไหวละ ชึบ ชื่อชื่อชื่อฮัลโหล มีทางขึ้นทางอื่นไหม แอนไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนอะรู้แต่ว่าเขาอยู่บนตึก คนหรือหรือบอทเนี่ย เหมือนจะบอทมะ คนน่าจะอยู่ข้างในตึกเหมือนเดิม นี่ไง อยู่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  มีคนมา มีคนขับเรือมา ไปใส่แล้ว ไปไหนอะ เขายิงอยู่เขายิงอยู่ คือถ้าเห็นว่าเขาอยู่ชั้นไหนเนี่ยยังยังพอโอเคนะ นี่คือไม่เห็นเลย อยู่ชั้นล่างอ๋อเห็นละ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  ดาดฟ้าเหรอ เขาเล็งใครอะ ถามใครล่ะ ถามใครล่ะ ปัง เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยจืดจืดจืด มีมอไซค์มา มอเตอร์ไซค์ โอ้ วิ่งตัดหน้ากันไปเลย <laughs> ขอโทษด้วย ขอโทษจีจี มีรถมา โอ้โห ขยันมากันจังละ ให้ได้พักก่อนได้ไหม เออ ผ่านไปก่อน ผ่านไปก่อน let's go เข้าวงดีกว่าครับผม ไปครับ ลุยครับ let's go ก่อนนะแอนดูก่อนว่าต้องไปเล่นตรงไหน ตรงนี้ก็น่าจะมีคนตรงนี้เล่นบนเขา วงจะขึ้นไปนู่นหรือเปล่า รอท้อกันน่ากลัวมากเลย ถ้ามีคนมาเตาะข้างหลัง แต่ว่าในบ้านมันน่าจะเล่นง่ายกว่าไม่เป็นไร ไปบ้านแอล จืดจืดจืดไปครับ ลุยครับ เอ้าทำไมเขาอยู่ด้วยกันสองคนตรงนั้นน่ะ ฮัลโหล เอ้ยเลี้ยวซ้ายดิ มีคนนะ มีคน มีคน มีสไนอยู่ข้างบน น่าจะ มีคนนั่งพรมมา เยอะมากเลย เรามองไม่เห็นด้วยว่าเขาอยู่ตรงไหนอ่ะ มีคนนั่งพรมนะ อยู่บนหลังคา นี่ มันเยอะอะมันออกไปไม่ได้ ข้างหลังเราก็มีนะ ไม่รู้บนบ้านนี้มีหรือเปล่า จื้อจื้อจื้อแล้วระเบิด กระโดดละ อยู่หลังบ้าน ไม่ตุยเหรอ เรายิงเขาก่อนนะ ไม่เป็นไร เขาน่าจะใส่เกาะสามอืม เราใส่เกาะสอง โอเค สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่นะ ก็ลองเล่นอีเวนต์ ปกติก็ไม่ค่อยได้เล่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด sub แต่บอกว่า sub sub subscribe ว่ะ <laughs> subscribe กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย เฮ้ย เอาใหม่นะ รอบหน้าเอาใหม่
Uh.